โอเค คุณผู้ชมมี Limited UGC อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็น เอ่อ กระเป๋า กระเป๋ากาฟิลนะผมนะ ซึ่งชิ้นนี้จำกัด หนึ่งหมื่น คนนะครับ ตอน ตอนนี้ได้ไปแล้ว ห้าพัน คนนะครับ คุณผู้ชม เสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพิ่งตื่นนะผมนะ ก็เอาจริงเนี่ย คือผมไม่รู้นะว่า UGC ชิ้นเนี่ย มันมาตั้งแต่ตอนอัปเดตใหม่ หรือว่ามันมาตั้งนานแล้วนะครับ อัน อัน อันนี้ผมไม่รู้อะ แต่ว่า คือถ้ามันมาคือตั้งแต่เอาอัป อัปเดตใหม่นี่คนสร้างต้องเสียเงินไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ย ถึงจะสร้าง UGC ชิ้นนี้ได้ เพราะว่าอะไร มัน คน คนสร้างจะเสียไปเท่าไหร่วะ คนสร้างนี่แทบ แทบ แทบจะเสียไปหนึ่งล้าน Robux เลยเนี่ยนะ เพราะว่านั่นไง คือถ้าค่าจะสร้างแบบหนึ่ง หนึ่งชิ้นอะ UGC หนึ่งชิ้นมันจะต้องเสียหนึ่งร้อยไง หนึ่งหมื่นก็หนึ่งล้านอะอะไรเงี้ย โอเคคุณผู้ชม ผมผมพูดมากแล้ว อ่ะ แปลว่า เอาจริงชิ้นนี้เก็บง่ายมากนะครับ ให้คุณผู้ชมกันเข้ามาเก็บในแมปนี่เลยนะครับคุณผู้ชม แบบที่มีชื่อว่า Easy Obby นะครับคุณผู้ชม แล้วก็เอาจริงคนเก็บได้ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็ ก็ ก็ทำให้คุณผู้ชมรีบมาเก็บกันดีกว่า เนาะ แล้วก็ก่อนอื่นให้คุณผู้ชมเข้ามาในเกมนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เป็นคล้ายๆเป็น อีเวนต์กาฟิลตรงนี้นะคุณผู้ชมนะ แล้วก็มันจะมีปุ่มด้านซ้ายตรงเนี้ยคุณผู้ชมนะ เนี่ย ซึ่งการที่คุณผู้ชมจะทำ quest เก็บ UGC ชิ้นนี้ได้นะ คือคุณผู้ชมควรต้องทำการเก็บไอ้ ไอ้ ไอ้เนี่ยนะครับ เอ่อ มันจะเป็นไอ้กระป๋องเนี่ยขวดตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งคุณผู้ชมจะต้องการเก็บนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมจะต้องการเก็บให้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ซึ่งมันก็เรียกไงอ่ะ มันก็แบบ มันก็เล่นเพลินๆได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนะจริงๆนะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาแหละนะ ก็ขอให้สนุกแล้วกันนะคุณผู้ชมครับนั่นอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะ มันก็ มันก็เป็นเกม obby ธรรมดาก็เล่นไปเรื่อย อะไรอย่างงี้นะ ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรืออะไรยากมากนะคุณผู้ชมนะ แหละ ซึ่งเอาจริงเนี่ย คือเหมือนกับว่าไออีเวนต์กาฟิลเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันจะเป็นอีเวนท์ที่ <coughs> ที่จะ ว่าไงดีอะ เหมือนแบบมัน มันจะแยกเป็นหลาย map นะคุณผู้ชมครับนะ เออใช่ แล้ว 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 แล้วความจริงคือถ้าเกิดว่าเราสามารถแบบเก็บได้ครบ ยี่สิบ อะไรเงี้ย เราสามารถซื้อ speed boost ได้ด้วยนะ อะไรเงี้ยผมนะ โอ้ยเพื่อนใจเย็น เฮ้ยกูพลาดกล่อง เอ้ยพลาดขวดหนึ่งไปเลย อันนี้นะกูต้องกระโดดลงไปเก็บอย่างนั้น กูต้องกระโดดลงไปเก็บก่อน เดี๋ยวรอยเก็บด้วย เก็บด้วย <coughs> โอเค เนี่ย คือเดี๋ยวถ้าสังเกตดีๆนะครับ <coughs> เนี่ย ตรงฝั่ง โอ้ย ขอไปแล้วเนี่ย <coughs> เนี่ย ถ้า <coughs> แป๊บนึง <coughs> ถ้าสังเกตเคยดีนะครับ ตรงฝั่งขวาเนี่ย มันจะมี เอ่อ progress ของเราอยู่เห็นปะเนี่ย มันจะมีชื่อ แมป สี่ แมปนะครับ จะมี Easy Obby มี Twilight Daycare Build to Survive แล้วก็ Starving Artist นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะผมนะว่าแมปอื่นเนี่ย มันแบบว่า คือมันมี U ยู จี ซี ให้เก็บหรือเปล่านะ แป๊บนึงโอเคผมเก็บได้ยี่สิบแล้วผมสามารถใช้ Speed Boost ได้หมายความว่าผมก็จะอ๋อเนี่ย Speed Boost โอ้ my god เดินเร็วมากกว่าเดิม คือมันจะมีไอของขึ้นมาข้างล่างนะครับอ๋อเดี๋ยวพอกดแล้วมัน reset ด้วยนี่หว่านี่เพิ่งรู้อ่ะตัวโถโอเคก็แต่ก็น่าจะคุ้มค่าเลยมั้งผมดูดิไม่เป็นไรนะครับก็เก็บไปเลยโอเคตามนั้นนั่นแหละนะครับก็คือคือคืออีเวนต์นี่เขามีสี่ map ไงคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่าคือแต่คือมันมีไอ map Easy Obby เนี่ยที่มันที่เคยที่มันมีของที่มันมี ยู จี ซี แจกอะเคยเคยทำภารกิจเสร็จอะแล้วก็กับ ยู จี ซี อีกชิ้นหนึ่งที่จะเขาจะได้ก็ต่อเมื่อเราทำครบสี่ map ไงนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าเออ map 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 ไออีกสาม map เนี่ยคือมันมี ยู จี ซี ให้เราเก็บเหมือนกันหรือเปล่านะครับพลาดบ่อยอย่างเลยพวกนี้นั่นแหละก็แปลว่าก็ขอโชคโชคโชคดีแล้วกันนะคุณผู้ชมครับนะก็เดี๋ยวผมก็จะไปนั่งเล่นนู่นนี่นั่นนะครับก็นั่นแหละคลิปนี้ก็คงจะจบเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่จบนะคุณผู้ชมเอาเอาเอาว่าเดี๋ยวผมเอ่ออ่านไปเรื่อยครบแปดนาทีนะคุณผู้ชมใช่แล้วนั่นแหละตามนั้นเนี่ยโอเคคุณผู้ชมผมคิดว่า trick ที่ดีสุดนะคุณผู้ชมเอ่อเก็บให้ได้แค่ยี่สิบแล้วคุณผู้ชมซื้อ speed boost นะครับน่าจะถือว่ารวดเร็วมากๆนะเออเออก็คุณผู้ชมสามารถอัปเกรด jump boost ได้ด้วยเหรอวะเนี่ยน่าสนใจเดี๋ยวค่อยแล้วกันเพราะว่า jump boost ก็ดูยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับผมคิดว่าแค่แค่แค่ speed boost นี่ก็ใช้ได้แล้วแล้วนะเนี่ยตอนตอนตอนนี้ผมเก็บได้ห้าสิบแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บทันหรือเปล่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูเวลาคลิปอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเวลาครบแปดแปดแปดนาทีแล้วแต่ว่ายังไม่ครบก็เดี๋ยวอาจจะจบคลิปเลยหกสิบแล้วอ๋อมีจุดสิ้นสุดเขาเรียกเหรออ๋อแล้วพอจบเสร็จเสร็จปุ๊บเราเราต้องเล่นใหม่อะไรอย่างงี้ป่ะมันจะมันจะเดี๋ยวนะอ๋อโอเคนี่ไงโอเคแล้วก็ต้องเล่นเล่นใหม่แบบนี้ไปเรื่อยนะโอเคตอนตอนนี้ก็เก็บมาได้ประมาณหกสิบประมาณเจ็ดสิบแล้วนะครับถือว่าเอาจริงก็ถือว่าเก็บได้รวดเร็วมากนะคุณผู้ชมนะโอเคเฮ้ยมันชอบพลาดพวกนี้วะเอาทำไมตกตกตกไปเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับครึ่งหนึ่งแล้วเก็บโอเคเก็บเก็บสิจ๊ะโอ้เก็บโอเค <coughs> แต่เอาจริงพอมาได้มาทำอีเวนต์อะไรคือคือเขาได้ก็มันเป็นอีเวนต์เอ่อที่มันแบบว่ามีแบ่งเป็นเป็นหลาย map จริงนี่ก็ถือว่าใช้ใช้ได้อยู่นะคุณผู้ชมเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้มานานมากแล้ว <coughs> เราไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้มานานมากแล้ว นะครับแถมแบบคือมันเป็นแถมมันเป็น Limited UGC ด้วยไงหมายความว่าคนสร้างเนี่ยต้องแบบต้องเสียเงินไปเยอะพอสมควรนะครับจำกัดตั้งหนึ่งหมื่นชิ้นนะส่วนไออีกอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยคือผมคงไม่รู้นะว่ามันว่าคือว่ามันว่าว่ามันแบบว่ามีมีกี่ชิ้นนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ไปหาไปหาข้อมูลอ่านกี่ทีแล้วเนี่ยหกนาทีแล้วเหรอตอนตอนนี้เก็บมาได้ร้อยร้อยชิ้นแล้วคุณผู้ชม Oh my god โอเคอ่ะเก็บไปเลย Oh my god ใครมันเดินมาได้เนี่ยใจะเย็นกูพุ่งไว้แล้วกันใจแล้วไปแล้วโอ้น่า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 จะต้องเล่นอีกรอบหนึ่งเปล่าวะพอดูแล้วน่าจะไม่ทันหรือยังไงผมไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยมันได้ร้อยสามสิบอะนะเออร้อยแปดร้อยยี่สิบเก้าแล้วก็โอเคเนี่ยได้ร้อยสามสิบแล้วตอนนี้เหลือยี่สิบชิ้นแต่มันน่าจะไม่ทันเปล่าวะมัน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 จะต้องไปเล่นไปเล่นรอบหนึ่งอะเนี่ยโอเคอีกสิบชิ้นเฮ้ยไม่มันมันมันไม่มันไม่ทันนะครับต้องต้องเล่นอีกรอบหนึ่งโอ้โหขาดอีกสี่ชิ้นโอเคไม่เป็นไรขาดอีกสี่ขวดแล้วก็เล่นอีกรอบหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามสี่เรียบร้อยครบร้อยห้าสิบโอเคอ่ะก็นี่ครับกด collect เลยนะครับก็ trick ก็ง่ายมากคุณเก็บไปได้ยี่สิบแล้วคุณซื้อ speed boost นะแค่นี้แล้วคุณผู้ชมก็จะได้แล้วนะครับก็อย่ากดพลาดแล้วกันนะตรงนี้นะคุณผู้ชมนะเพราะถ้าคุณผู้ชมเผลอไปกด cancel นี่น่าจะลำบากงานอยู่ <laughs> คนน่าคนน่าจะงานหยาบอยู่นะผมนะประมาณนี้นะเรียบร้อยโอ้ครบแปดนาทีพอดีด้วยโอเคเดี๋ยวขอดูหน่อยซิผมว่าว่าผมได้ที่เท่าไหร่โอ้แต่โอ้ยแต่คนเอาจริงๆคนก็เก็บไว้ได้ค่อนค่อนข้างเร็วนะโอเคคุณผู้ชมก็รีบไปเก็บแล้วกันนะคุณผู้ชมนะได้ผมได้ห้าประมาณนี้โอเคคลิปนี้จบแล้วบ๊ายบาย